เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ทำไม ร้องเพลงเก็บตะวัน เก็บตะวันมันเป็นเพลงที่ เหมือนกับให้กำลังใจตัวเองเนาะ สวัสดีค่ะ ชาว เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง วันนี้เป็น อี พี สาม พิเศษ ที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ความรัก ในประสบการณ์ ของ หญิงสาวนะคะ เพราะว่าตัวพี่เนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงเยอะประสบการณ์ความรักของ ผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายของผู้ชายก็พอมีบ้างแต่เราจะเล่าเรื่องของผู้หญิงก่อน เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งสำหรับ ผู้หญิงสวย จะใช้คำว่าผู้หญิงสวยเลยล่ะว่าบางที สวยเลิศเชิดหยิ่ง เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างประมาทเกินไป สุดท้าย ความประมาทก็พาเราชิบหายล่มจมได้เหมือนกันแล้วก็อนาคตก็ดับวูบ อันนี้เป็นเรื่องของ เพื่อนสองคนเพื่อนสาวสองคน เอ่อเขาเป็นลูกค้าร้านเสื้อผ้า ร้านทำผมและร้านจิวเวลรี่ของพี่นะคะ สองคนนี้เป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งชื่อน้องปอนอันนี้เป็นนามสมมุตินะแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ น้องเน็ต เน็ต เอ็น อี ที เน็ต เน็ต เน็ตตะข่ายสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเขาก็เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะมาเดินช้อปปิ้งที่ เพลินจิตอาเขตอยู่ตรงถนนเพลินจิตนะคะร้านพี่ตั้งอยู่ที่ บน ศูนย์การค้าเพลินจิตอาเขตติดกับร้านรองเท้าประทูถ้าเป็นคนรุ่นเดียวๆกันกับพี่ก็จะจะนึกภาพออกว่าร้านอยู่ตรงไหน สองคนเนี่ยเขาก็จะมาทำผมทำเล็บ แต่งหน้าคือร้านพี่จะมีครบแล้วก็จะมีบริการนวดอบสมุนไพรแล้วก็มี section ที่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็จิวเวลรี่ costume jewelry เราจะเป็นแบบว่า all in one ทุกคนก็จะชอบชอบมาแล้วก็คุยกันเพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้แล้วบางทีก็เราก็คุยกันเรื่องสัพเพเหระช่วงนั้นพี่ก็พอมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์บ้างแล้วแต่ช่วงนั้นเราก็เราก็เหมือนกับเราดูกันเล่นๆทั้งเรื่องไพ่เรื่อง ดวงชะตาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ สองสองสาวเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนแต่แต่ถามว่ารักกันหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะแต่เขามาเขาก็คุยกันอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันเพื่อนนักเรียนหรือเพื่อนอะไรไม่รู้ ปรากฏว่า อยู่มาวันหนึ่ง เอ่อไอ้ไอ้น้องปอนเนี่ย เขาก็พาแฟนเข้ามาด้วยเขาบอกนี่แฟนเขา เราก็เห็นแหละ แฟนเขาชื่อพี่ใหญ่อันนี้นามสมมุตินะ รวยมาก เป็นเจ้าของธุรกิจคมนาคมใหญ่ ที่เพิ่งเข้ามาในบ้านเรา อันแรกเลย รวยมาก ถามว่า จะไปดินเนอร์กันพี่ทำผมแต่งหน้าให้ช่างทำผมแต่งหน้าให้หนูสวยๆหน่อยนะแล้วดูเสื้อผ้าให้หนูชุดหนึ่ง อ่าเขาจะไปเอ่อ รับประทานอาหารกันที่ เอ่อโรงแรมดุสิตธานีแล้วก็จะต่อเข้าไปที่ในในผับชื่อบับเบิล แล้วก็จะชวนพี่ไปด้วยในช่วงที่ไปผับอะไรเงี้ยเพราะก็สนิทกัน โอเคแล้วระหว่างที่น้องเขาเข้าไปทำสวยทำงามแล้วเราก็ได้คุยกับแฟนเขาชื่อที่ชื่อพี่ใหญ่ ก็ก็รู้จักมาบ้างแล้วล่ะก็สนิทกันพอพอประมาณ ก็คุยกันนั่งดื่มกาแฟกันอะไรก็คุยกันโอเค เรียบร้อย สนุกสนานเฮฮาโอเควันนั้นก็ผ่านไป ผ่านไปไอ้น้องไอ้น้องปอนก็บอกเนี่ยเดี๋ยว พี่ใหญ่บอกว่าจะ ซื้อคอนโดให้แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันละเออโอเคก็ดีก็ดูสมกันดีเพราะว่าน้องปอนเนี่ยเขาก็สวยเขาเป็นผู้หญิงตาโต ตาโตนะถ้าถ้าจะเปรียบเป็นดารานะก็หน้าคล้ายคุณตั๊กบงกชคงมาลัย หุ่นแบบนั้นเลยแต่ว่าจะจะไม่สูงมากผู้หญิงสมัยก่อนจะไม่ค่อยสูงมาก เพื่อนเขาที่ชื่อน้องเน็ตเนี่ย เขาก็มาแต่เขาเราไม่รู้ว่าเขาเคยเคยเจอกันไหมนะกับแฟนของน้องปอน อยู่มาวันหนึ่ง พี่ก็ไปไปไปที่ผับ บับเบิ้ลนี่แหละไปกับพวกเพื่อนๆไปจัดงานวันเกิดกัน แล้วก็ไอ้น้องเนี่ยเขารู้ว่าวันเกิดเขาก็เอาของขวัญไปให้พี่อะไรที่ที่ผับ ตกใจ เจอพี่ใหญ่ไปไปกับไอ้น้องเน็ต ใช่ป่ะไปกับน้องเน็ตแล้วเราก็อุ้ยอ้าวยังไงเนี่ยเราก็ทำตัวไม่ถูก พี่ใหญ่ก็มองหน้าเราเหลือหลา เพราะว่าตอนเข้ามาเขาก็ไม่รู้ว่ามามามันเกิดใครอะไรยังไงสุดท้ายก็มาคุยกันก็บอกว่า เออ อย่าพูดไปนะ อะไรเงี้ยอุ้ยพี่ยังไงอะหนู หนูก็งงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำหน้าทำตาอะไรเงี้ยพูดก็พูดไม่ได้เรื่องก็ไม่ใช่เรื่องของเราแต่แล้วก็เราอึดอัดไงเพราะว่าเป็นลูกค้าเราทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องด้วยด้วย สุดท้ายตอนหลังความแตกเขาก็ไปโป๊ะแตกกันเองโป๊ะแตกกันเองทีนี้ก็โกรธกันไปเลย เพื่อนฝูงก็โกรธกันไปเลยแล้วเสร็จแล้วเขาก็แข่งกันโอ้โหแข่งกันแบบ อันนี้ไม่อยากเล่ามันเรื่องยาวแข่งแต่เขาไม่ได้แข่งอะไรอิจฉาริษยากันแบบนั้นนะเขาแข่งกันแบบ ใครดีใครได้นะสุดท้ายกลายเป็นน้อง เน็ต ได้พี่ใหญ่มาครอบครองอืม น้องปอนเขาก็เฟดออกไปเลยเขาเฟดออกไปเลย โอ้ตอนที่เขาเชือดเฉือนกันนี่นะมันเหมือนในหนังในละครมากเพราะว่าเราเขามาเจอที่ร้านพี่เขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ยังมาเจอที่ร้านพี่อยู่เวลาเจอเขาก็แบบ แขวะกันมาแขวะกันมาแล้วจนพี่ต้องแยกอะแยกให้คนหนึ่งขึ้นไปทำชั้นบนอีกคนหนึ่งทำชั้นล่างกลัวกลัวเขามีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว ปรากฏว่า ไอ้น้องเน็ตเนี่ย ไอ้ไอ้น้องเน็ตเนี่ยก็ได้คนนี้ไปครอบครอง เอ่อแต่เท่าที่ทราบมาน่าจะเป็นเบอร์สองไม่ใช่เบอร์หนึ่งเพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยเขามีภรรยาเบอร์หนึ่งอยู่ที่ฮ่องกงใช่ไหมคะเป็นเป็นเป็นชาวฮ่องกงหรือไต้หวันอะไรเนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดแล้วปรากฏว่า เออเขาก็ซื้อคอนโดให้หนึ่งหลัง คอนโดย่าน เอ่อทองหล่อ เอ่อซอยสามสิบเก้าไม่ใช่ทองหล่อสุขุมวิทซอยสามสิบเก้าตอนนั้นก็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 ดังมากแหละ แพงด้วยแล้วก็อันที่สองก็ถอยรถเบนซ์ ห้าร้อยให้ขับ เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องพูดถึง กำไลเพชรสร้อยเพชรแหวนเพชรซื้อจากร้านพี่อะไรตรงนี้เขาก็ซื้อไป แล้วก็เขาคบกันได้มาสักประมาณ ประมาณ ปีเดียวเองอะปีเดียวกันก็เริ่มระหองระแหง เริ่มระหองระแหงแล้วก็ ก็มาเล่าให้เราฟังเรื่อยๆแล้วก็บอกเฮ้ยทำไมอย่างนี้ปรากฏว่าคือ คิดว่าตอนหลังเนี่ย ตัวพี่ใหญ่แกก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ แล้วก็บินกลับไปที่ที่ ไต้หวันหรือฮ่องกงอะไรสักอย่างเนี่ยไปกลับบ่อยๆทางนี้ก็เลยมีเวลาไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนเขาก็ไปเที่ยว ที่โรงแรมแมนฮัตตันตรงแมนฮัตตันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น ไนท์เป็นคลับคลับของ ของ สุภาพสตรีที่มีสุภาพบุรุษบริการแห่งแรกในประเทศไทย ตอนนั้นมาฮือฮามาก ทุกคนก็จะไป เราพี่ก็ไปนะพี่ก็ไปเที่ยวปรากฏว่าเพราะที่ไปเที่ยวเพราะอะไรเพราะว่า คุณคุณชลิตอ่ะ คุณคุณคุณชลิตที่เป็นดาราแกก็เป็น เอ่อ director อยู่ที่นั่นคอยดูแลอะไรเงี้ยเพราะว่าถือว่าเป็นคลับ high เลยนะ แล้วก็คุณชลิตเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับแฟนพี่ ไปเที่ยวกันแฟนพี่เขาเข้าไม่ได้เป็นผู้ชายเขาก็นั่งกินกาแฟอยู่ข้างนอกเราก็อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงก็เข้าไปกับพวกน้องๆเนี่ยไอ้พวกน้องๆนี่มันชวนไปเที่ยวก็เข้าไป ก็หรูหรามากสมัยก่อนเนี่ยต้องใส่สูทนะผู้ชายที่ take care ต้องใส่สูทผูกไทแล้วสูงร้อย เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปหมดหล่อหล่อมันมารยาทดีทุกอย่างแล้วจะต้องเต้นรำเป็นเต้นรำเป็นจริงๆนะคะไม่ให้มันขึ้นมาเต้นเป็นโคโยตี้บ้าบออะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอันนี้คือเต้นเป็นเต้นแบบ เต้นบอลลูน ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ทุก คุณผู้หญิงที่ไปเนี่ยก็จะไปเต้นรำไปดื่มไปอะไรเป็นคลับแบบเมืองนอกอ่ะก็ดีเสร็จแล้วปรากฏว่าเราไปดูแล้วก็เสร็จแล้วก็เราออกมานั่งคุยกันคุณชลิตก็ออกมานั่งคุยกับแฟนบอกว่าเอ้ยพูดกับแฟนพี่เขาคงกลัวนะว่าไม่มีอะไรนะอันนี้เป็นไงมาแฟนพี่ก็บอกเอ้ยไม่ไม่ซีเรียสไอมารอรับเขาในเพราะว่าเราเห็นเขาดื่มไม่อยากให้เขาขับรถโอเค ก็จบไปปรากฏว่า ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเน็ตเนี่ยก็ไปชอบกับไอ้ น้องผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น host ที่นี่หล่อมาก เป็นเป็นพระเอกหนังได้เลยเป็นพระเอกหนังได้เลยหล่อมากเลยแล้วก็แบบว่าเขาก็รักกันเลย รักรักกันเสร็จสุดท้ายก็ พอพี่ใหญ่เขากลับมาก็ ทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วพี่ใหญ่ก็ให้ให้ ให้เลือก ให้เลือกไอ้ไอ้น้องนี่ก็ปรึกษาบอกเขาบอกเอ้ยคิดดีๆนะอันเนี้ยเราเป็นภรรยาเขาอยู่ไปทำอย่างเงี้ยก็ไม่ทุกก็ก็สอนน้องๆไปน้องมันก็โอเค โอเคได้ละ ลุ่มหลงไปพักหนึ่งเพราะช่วงนั้นว่างไง ก็จบก็ก็ชีวิตรักก็กลับมาเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมเสร็จทีนี้ ก็ วนลูปมาที่เวลาเดิมอีกแล้ววนลูปมาลักษณะแบบนี้ก็คือตัวพี่ใหญ่ก็ไปทำงาน ไปนู่นไปนี่เพราะธุรกิจเขาใหญ่โตมากต้องบินต่างประเทศเดือนหนึ่งหลายครั้งอันนี้ก็เหงาทีนี้ไม่ละ ก็ไม่ไปเที่ยวบาร์โฮสเพราะว่ารู้แล้วว่าถ้าไปตรงนั้นมันก็จะเป็นอีอีลูปเดิม ก็ดันมีเพื่อนพาไปเข้าบ่อน ทีแรกก็ไปเล่น ไปเล่นไปเล่นไปแอบสามีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นเล่นเล่นจนกระทั่ง บ่อนแถวเพชรบุรีนะเล่นจนกระทั่งตอนหลังอะ เข้าไปซื้อซื้อโต๊ะแล้วเป็นเจ้ามือเอง คุณเชื่อไหมเขาเข้าไปเล่นเนี่ยเขาขับรถเบนซ์ห้าร้อยเข้าไปเล่นเขาออกมาเขานั่งแท็กซี่ออกมา เขาขนาดนั้นเลยอะ จนสุดท้ายอะสุดท้ายสามีกลับมาจากเมืองนอกแล้วก็พอทราบรู้แล้วพวกนี้สามีเขาไม่ไหวเขาเลยเลิก เออไอ้น้องนี่ก็ช็อก ช็อกช็อกที่ว่า อยู่ๆก็คือตัดฉับเลยอะตัวเองก็แบบเล่นหมดแล้วอะ สมบัติที่มีที่ได้มาเหลือคอนโดหลังเดียวเองก็เล่นหมดเลย ไปง้อคืนดีอะไรเนอะ ตัวสามีเขาก็ไม่ไม่เอาละเขาบอกว่า อย่างอื่นก็พอรับได้แต่ว่าการพนันเนี่ยมันไม่ไหวไม่ไหวแล้วไอ้นี่มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบพอไปไปไปลุ่มหลงแล้วเนี่ย มันจะมันจะหลงไปเลยอ่ะมันจะหลงไปเลยแล้วก็ชีวิตเขานะเขาตกสวรรค์เลยนะคะ เขาสวยมากเออลืมบอกว่าอย่างคนแรกน้องปอนเนี่ยเหมือนคุณตั๊กใช่ไหม แต่คนเนี้ย ถ้าเทียบเป็นนางเอกสมัยนี้ก็จะแซบแซบหน่อย น่าจะเป็นเขาไม่ได้สวยมากแต่เขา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 เก๋แล้วเขาเป็นคนที่แรงแรง เราจะเปรียบเป็นใครอ่ะ อืมไม่รู้อะรู้แต่ว่าสวยอะแรงๆเราก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวจะไปกระทบแล้วมันจะไม่ดีเนาะ แต่ถ้าเมื่อกี้เทียบกับคุณตั๊กว่าว่าสวยเหมือนกันเนี่ยถ้าแรงเราไม่กล้าพูด สุดท้ายน้องคนนี้ชีวิตเป็นไงรู้ไหมคะ ชีวิตเขา ต้อง ขายคอนโดก้อนสุดท้าย แล้วก็แบบเหมือนกับอายเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยหลบลี้ไปในใน ในสังคมแล้วก็ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วไปได้สามีต่างประเทศที่อายุน้อยกว่าแต่สามีก็ทำงานนะแต่เงินเดือนไม่เยอะ ใครคิดว่าแต่งงานกับต่างชาติอะแล้วจะสบายมันต้องมหาเศรษฐีจริงๆ อันนี้เขาก็ไปมีลูกด้วยกันคนหนึ่งแล้วชีวิตลำบากมาก เขาเขียนจดหมายมาคุยโทรมาคุยแล้วถ้าจำไม่ผิดอะส่งข่าวมาในช่วงแรกเหมือนกันบอกเขาลำบากมากเขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเขาจะลำบากขนาดนี้เขาเขาสบายมากเลยตอนนี้เขาอยู่กับสามีเขานี้เขาอย่างเงี้ยเขาก็จะบรรยายมาแล้วก็ คือคือเสียดายเขาอะเสียดายเขามากเลยอะแต่ตอนตอนที่น้องคนนี้เขาได้ดิบได้ดีเนี่ย เอ่อข้อเสียของเขาคือเขาเป็นคนหนึ่งพูดจาไม่ค่อยเพราะ ถ้าใครไม่รู้จักเขาจะไม่ชอบแล้วก็เหมือนเขาเย่อหยิ่งจองหองแล้วเขาเป็นคนเวลาหลงแล้วเนี่ยกูไม่กลับ คือไม่โดนยาแรงก็ไม่เลิก นะ น่าสงสารมาก เราถึงบอกเก็บตะวันเก็บไม่ได้แล้วเก็บไม่ทัน ตะวันตกไปแล้ว นะแล้วคุณก็ตกไปพร้อมตะวันทีนี้เรามาดูว่าถ้าคนที่ลักษณะหลงอะไรง่ายๆ มันควรจะดูที่ดาวอะไร ดูนี่นะคะที่กระดาน สมมุติลัคนา เป็นลัคนามิถุนนะคะ มีดาวเสาร์กุมลัคนาเนาะ แล้วก็เอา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 รอบดาวจริงที่ที่จรอยู่ตอนนี้เลย มีดาว ลัคนาเนี่ยของเขามีดาวราหู อยู่ที่ภพ มรณะ มีดาวเกตมาเสริมนะคะแล้วมีดาวเกตจรมาเสริมอีกตอนนี้เล็งกับราหูที่ภพกระดุมพระอีกนี่มันจะตำแหน่งดาวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ย แปดกับเก้ามาเจอกันตัวครบอันนี้เป็นเบิ้ลเบิ้ลแปดเบิ้ลเก้าด้วย ก็คือจังหวะดาวถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลาลุ่มหลงอะไรแล้วกูไม่กลับ ถ้าติดยาเสพติดก็ติดเลย ติดแล้วเอาไม่อยู่ถ้าไม่ถอยก่อน ไม่ถอยไม่รีบถอยไม่รีบนั่นแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเออฉันควบคุมตัวเองได้ฉันดูแลกันได้อันนี้คิดผิดแล้วนะ ดาวไม่เคยโกหกใคร ถ้าคุณไม่รีบถอยก่อนเพราะว่าดาวราหูเนี่ยเขาบอกแล้วนะถ้าคุณทำดีเขาจะให้คุณดีๆกับคุณเยอะเลยแต่ถ้าคุณ ผิด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณเขาจะพาคุณชิบหายไปป่วงหมดเลยเหมือนน้องคนเนี้ยชิบหายเพราะน่าจะเป็นลักษณะดาวแบบนี้หรือไม่ก็จะมีนี่ ราหูกุมลักอ่าเกตมาเสริมอืมนี่อยู่ด้วยกันลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เสาอาจจะอยู่มรณะก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือ เรื่องของ ดาวราหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทุกคนประมาทไม่ได้ เพราะเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ให้คุณแรง แล้วก็ให้โทษ ร้าย นะคะอันนี้อนุมานเฉยๆเนาะอนุมานเฉยๆว่าเสียดายเสียดายคนที่ไม่ได้ไม่ได้ รู้ ชะตาชีวิตตัวเองหรือรู้จังหวะชีวิตตัวเอง นะแล้วเวลาที่ประสบความสำเร็จลุ่มหลงใน ลาภยศสรรเสริญจนลืมใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ประมาณตน เหมือนน้องเน็ตเนี่ยเขาก็เสียใจเขาก็สิ่งที่เขาทำเขาก็รู้นะว่าแต่มันสายซะแล้ว นะคะอันนี้เป็นความรักแบบลุ่มหลงเนาะ เอออย่ามองว่าวันแห่งความรักทำไมเอาเรื่องเหล่านี้มาเล่า พี่บอกแล้วว่า อี พี พิเศษพวกนี้พี่จะเล่าเรื่องความรักทั้งรักสมหวังรักแท้แพ้ใกล้ชิดรักที่หลุดลอยรักที่ลุ่มหลงจะพูดทั้งหมดเจ็ด อี พี สำหรับเดือนธันวาเอ่อเดือนกุมภาพันธ์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะฟังไปไม่ไม่ต้องซีเรียสแต่ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เราจะได้รู้ว่าเออเตือนสติไว้นะ ต้องใช้คำว่าน้องคนเนี้ย ชีวิตเขาตกสวรรค์จริงๆ ถ้ายังไง มี ข้อคิดดีๆก็ฝากเอาไว้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานั่งฟังกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่นะคะ ขอบคุณมากเลยเอาไว้คุยกันใน อี พี หน้าอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ